มาสวัสดีครับพี่น้องครับ คือบ้านหลังนี้เนี่ย ผมมาเซาไว้ในตัวเมืองสุรินทร์นะครับย้อนบักอันนี้ละนะครับ
สวัสดีครับ
ย้อนหมอนี่ละ สุดท้ายกับบ่มุมกูเนาะมึงเนาะ <laughs> สุดท้ายกับบ่มุมกูเพราะสุดท้ายก็ต้องเป็นกูมาเบิ่งมึกคือเก่านะครับ พี่น้อง หลังนี้ผมมาถามเซาย้อน เพิ่นติ๊กนี่ละ นะไปอยู่ทางไหนมาล่ะหายไปอยู่ทางไหนมา
อยู่กรุงเทพแล้วก็
เอาจริงๆดิมึงยังไม่เข้ากรุงเทพเลยแค่นี้มึงก็โกหกกูแล้วอ่ะ
ว่าไป ไปมาตรุงเทพกันแล้วก็มาสุรินทร์ มารัตนะ
อ๋อ ไปอยู่กับบักโก้โก้สาวน้อย
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับโก้เขากับบักเอกกับมีงานหมอลำวงสาวน้อย
แม่น
บัดนี้
ไปนำตลอด
สิไปอยู่กับวงหมอลำ เขาเอาวะ
คนบ่ว่าจังได
มันบวาเนาะ
ครับ
พี่โจเขาบอกเขาบอเล่นน้ำ
บ่เพิ่นบ่ว่า
ช่วยกูเออเขาบอเล่นน้ำก็เลยช่วยกูเนาะ
เพิ่นบ่ว่าจังได
ก็เลยกลายมาเป็นภาระกูต้องหาบ้านให้มันอยู่ เนี่ยครับ เพิ่งมาเซาให้เขาอยู่ อยู่เอาอยู่กันเป็นทีมงานไปเด้อ เออเราอยากอยากเป็นอย่างอยากเป็นไอดอลบ่
คันมีโอกาสก็อยากเป็นแล้ว
อยากดังนะครับอยากดังนะครับ
พูดดังๆเลยพูดดัง
อยากดังเนาะบอกดังๆดิ
ครับผมคันมีโอกาสคันมีโอกาสก็อยากเป็นครับผม
ต้องดุดัน เออ
ครับ
ต้องดุดัน
แต่ว่า
คันมึงดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเนี่ยสามเปี้ยงเนี่ย มึงยังสิอยู่น้ำกูบ่
ไปแตะเปียงแรกแล้วครับ
เออ เออ
หยอกแล้วพี่น้องครับบ่หยอกบ่หยอก
ไปแล้วไปแล้วบักนึงเออ นะมึงสิทรยศกูวะ เอาเอาเอาดิจริงจังเลย กูเบิ่งแย่งมึงเอามึงมามึงบ่มีบ่อนเพิง มาหากูก็ต้อนรับเอากูกับบ่ทิม
ไผสิกล้าไผสิกล้าเนาะ
แม่นบ่ เอากูถามเวลากูไปนวดกูให้มึงนั่งเฝ้ากูบ่
บ่บ่ครับบ่บ่
เออบอกดังๆ
บ่ครับบ่
เออ
บ่เคยไปนอนนำกันครับนอนกัน
สมมติว่ากูไปนวดกูกระจายให้มันเด้
แมนแมน
ย้อนอีหยังเพราะ กูบ่อยากเป็นคนเห็นแก่โต
ถูกครับ
เข้าใจบ่
แมนครับ
กูกินหยังก็กินน้ำกูเบิด
ถูกต้องครับ
แม่นบ่
เรื่องจริงครับเรื่องจริง
กูไปคาราโอเกะกูเอิ้นผู้หญิงมา มึงมึงเอิ้นผู้หญิงมานางบ่
เอื้อนครับเอื้อนครับเอื้อน
เออ แล้วผู้ใดใจ
เสียครับ
เออก็คือหมายความมาสิกำลังสิบอกว่า คนอย่างกูเนี่ย บ่เคยเอาเปรียบ
แมน
นะครับ
ถูกต้องครับ
แต่อย่าทรยศกู
ครับ
นะครับกูซอยเต็มที่ นะ
ครับ
อย่าไปทรยศกูเจ็บใจ นะครับอยู่ไปมุมุมิมิไปเซาให้แล้วเนาะ
ครับ
ร้านเปิดก็ล่องไปทำมาไปทำกินเบิง
แมนครับ
กูบ่เทียมดอกกูกับเมื่อยเนี่ย ไข่ได้เนี่ยพี่น้องไข่หลายมือสูมาตลอดหลายมือหลายมือนะครับมีเรื่องเจ็บอยู่ในใจอยู่ นะเข้าใจบ่
เข้าใจครับ สู้ๆ
มีเรื่องเจ็บอยู่ในใจอยู่แค้นอยู่แค้นหลายเติบอยู่บ่จักหน่อยล่ะ อ่า
ๆของเข้าบ้าน
อ่าไปค้นของเข้าบ้านไป
ครับ
ก็ไปที่เราไปค้นของที่เรา อารมณ์กูดีแล้วก็เตะได้มึง ครับพี่น้องไอ้คันเขามาแล้วก็ต้องเบิ่งเอาไปนะครับชีวิตคนคนหนึ่งคันบ่เบิ่งเอาจักมันสิไปไสเนาะแม่นบ่คนอย่างกูคันได้อยู่นำกันแล้วกูบ่เคยปล่อยให้ลำบาก
เมียกับป๊า
กูก็บ่เคยปล่อยให้ลำบากให้อยู่สุขสบายนะครับมาเช่าบ้านบ่ได้ไปแอมอยู่คือผู้อื่นเขา
แม่นครับ
แม่นบ่
บ้านหลังบักใหญ่เลยพี่น้อง
เอาไปไปโอ้ยยากกูอีกขนของ